สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อาม่าเพชรจ้าปกปิดทุกทางไม่ยอมให้รู้ความลับที่ซ่อนมานานดีเจเพชรจ้าเล่าเรื่องสมัยเด็กก่อนรู้ว่าอาม่าไม่ใช่แม่แท้ๆถูกปิดนานกว่า 30 ปีโดยดีเจเพชรจ้าได้ควงคู่อาม่าเปิดใจกับทางแพรวทอล์กเล่าเรื่องราวสมัยเด็กเชื่อว่าตนเองเป็นลูกคนเล็กของครอบครัวก่อนจะรู้ความจริงว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของอาม่าและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่มีคนสงสัยว่าสนิทกันจริงๆเหมือนที่เห็นในคลิปต่างๆหรือเปล่าซึ่งมีตอนที่อาม่าเล่าถึงโมเมนต์ตอนที่อุ้มเพชรจ้ามาแล้วเพชรจ้าก็กล่าวเสริมว่าอุ้มมาเนี่ยหมายถึงเก็บมาเลี้ยงก่อนที่ดีเจเพชรจ้าจะเล่าคร่าวๆถึงชีวิตตัวเองว่าตนเป็นลูกของแม่อีกคนและแม่ของตนเสียชีวิตอาม่าเลยเอาตนมาเลี้ยงซึ่งอาม่าก็เลี้ยงตนเป็นเหมือนลูกอีกคนพอมาทำรายการด้วยกันตนก็มีค่าตัวให้เทปล่าสุดได้ 80,000 ก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นแสนพอได้มาก็มีแบ่งให้หลานให้น้องไทก้าด้วยจากนั้นก็มีช่วงที่เพชรจ้าเล่าว่าตนถูกเลี้ยงมาอย่างดีไม่รู้ว่าไม่ใช่ลูกเขาการที่เด็กคนหนึ่งจะอ้อนขอแม่ให้ซื้อของให้ตนไม่เคยรู้ไงตนเลยไม่เจียมไงคิดว่าตนเป็นลูกแท้ๆคือเขาปิดมาเนียนมากมารู้ความจริงตอน30กว่าตอนที่ตนโตและประสบความสำเร็จแล้วแต่ตอนเด็กมองว่าตนเป็นลูกคนเล็กทุกอย่างคือต้องตามใจฉันเวลาเขาบ่นหรือไม่ให้อะไรตนก็จะแบบทำไมอะทำไมไม่อยากซื้อให้ตอนตนไม่รู้ตนก็ทำเหมือนที่บอกไปว่าไม่เจียมตัวเองถ้ารู้ว่าเป็นเด็กเก็บมาเลี้ยงคงไม่กล้าไปขออะไรเขาหรอกแต่หลังจากนั้นพอรู้ความจริงก็บอกเลยว่าจะไปรับแม่ทุกวันวันที่ว่างจะพาเขาไปเที่ยวไปกินข้าวไปช้อปปิ้งไปผลาญเงินตนมีเงินเท่าไรเราจะมีความสุขกันตนรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ตนต้องทรีตเขาให้ดีไม่ใช่เรื่องของเงินเป็นเรื่องของเวลามากกว่าพอว่างก็จะพาเขาออกไปเที่ยวไปเจอคน
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ